วันนี้มาดูนะมีชาวต่างชาติเขาได้เปิดเผยค่ะ บอกว่านี่คือสิ่งที่ฉันไม่ชอบเลย ในการมาใช้ชีวิตที่เกาหลีใต้ รู้ไหมว่าหลาย ๆ อย่างในเกาหลีใต้ ดูเหมือนจะดีแล้วก็พัฒนาไปหมด แต่ฉันขอบอกว่าสำหรับสุขอนามัยของคนในเกาหลีใต้เนี่ย เป็นอะไรที่แย่มาก ๆ เลยนะ ฉันจะเล่าให้ฟัง คนเกาหลีส่วนใหญ่ เขาชอบล้างหน้า แล้วก็ทำความสะอาดเท้าของเขาทันที หลังจากที่พวกเขาเนี่ยกลับบ้านทั้งๆที่ใช้ชีวิตนอกบ้าน หลังจากทำงานเป็นเวลายาวนาน แต่ว่าระหว่างที่พวกเขาเนี่ยอยู่ที่ทำงานมหาวิทยาลัย พวกเขาไม่เคยล้างมืออย่างถูกต้องเลย หลังจากการใช้ห้องน้ำสาธารณะ ซึ่งครั้งแรกที่ฉันรู้ ฉันรู้สึกตกใจมากๆเลยนะ และคุณรู้ไหมว่าสื่อสิ่งพิมพ์ในเกาหลี เขารู้กันว่ามีการเปิดเผยว่ามีคนเกาหลีเพียง 3 ใน 10 คนเท่านั้น ที่ล้างมือด้วยสบู่ หลังจากที่ทำธุระเรียบร้อยในห้องน้ำคือแบบฉันตกใจมากๆเลยนะ แล้วก็นอกจากนั้นยังไม่พอ ซึ่งจริงๆ เนี่ย โดยพื้นฐานแล้วการทำความสะอาดและเกี่ยวกับทางด้านสุขอนามัยเนี่ย ในเกาหลีเขาก็ให้ความสำคัญมากๆนะ แต่รู้ไหมว่าคุณจะไม่สามารถมองเห็นสิ่งสกปรก ไม่ว่าจะติดอยู่ตามเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ได้ทั้งหมดหรอก เพราะว่าพวกแบคทีเรียแล้วก็เชื้อโรคเนี่ยมันติดอยู่กับทุกที่นั่นแหละ แต่ในมุมมองของคนเกาหลี เขาบอกว่าความสกปรก ถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นเนี่ยไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้ นั่นก็ถือว่าไม่ใช่ปัญหาเลย ถือว่าของพวกนั้นเป็นของที่สะอาด คือฉันงงมากเลยนะตรรกะคนเกาหลีเนี่ยเป็นแบบนี้หรอ คือตกใจมากๆ ทั้งที่คุณจะมองเห็นนะ เวลาเดินไปตามถนนทั่วไป หรือแม้แต่เวลาไปทำงานตามออฟฟิศตามร้านค้าต่างๆ จะเห็นคนหนุ่มสาวชาวเกาหลีที่มีเสื้อผ้าหน้าผมที่แบบดูน่าทึ่งมากๆ แต่นั่นน่ะ คุณรู้หรือเปล่าว่าระหว่างการเดินทางคนเกาหลีเนี่ยชอบถ่มน้ำลายมากๆเลยนะ แล้วก็คนเกาหลีเนี่ยเวลาเขาออกจากห้องน้ำเขาแบบจะมีการส่องกระจก แล้วก็มีการเซ็ตผมเสื้อผ้าอย่างระมัดระวังมากๆเลยแหละ ผู้หญิงก็จะมุ่งเป้าไปที่การแต่งหน้าให้ตัวเองดูดี แต่รู้ไหมว่าพวกเขาอะไม่เคยจะล้างมือเลย คือโดยรวมนะ ฉันจะบอกให้ฟังว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาเน้นแค่แบบรูปลักษณ์ภายนอก ให้ดูสะอาดตา แล้วก็ให้ดูดี เท่านั้นนะก็เพียงพอแล้ว เขาเน้นเฉพาะกายภาพเท่านั้น แต่ว่าในส่วนของสุขอนามัยความสะอาดจริง ๆ แล้ว พวกเขาอะถือว่าเป็นอะไรที่แย่มากๆเลย โดยมีต่างชาติหลายคนนะคะ เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ โดยสตีเฟนก็เข้ามาบอกนะคะ บอกว่าโอ้โหแบบนี้ตามพวกครัวแล้วก็ร้านอาหารเนี่ย เขาจะแบบทำอาหารสะอาดหรือเปล่าเนี่ย โดยมีต่างชาติหลายๆคนมาตอบเลยนะคะไทรล่าบอกว่าฉันคิดว่าอย่าไปคิดถึงสิ่งนั้นเลย จะได้สบายใจเนาะ ส่วนไทเลอร์นะมาบอกว่าพี่ชายของฉันมักจะพูดว่าอย่าไปตัดสินห้องครัวที่ร้านอาหาร ลองไปดูห้องน้ำเถอะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าดูภายนอกแล้วไม่น่ารังเกียจจนเกินไป ก็ทำใจก็ละกัน ส่วนพัมมี่นะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกว่าการเจ็บป่วยที่เกิดจากอาหารเนี่ยไม่น่าจะใช่ปัญหาใหญ่ในเกาหลีนะ เพราะว่าคุณสามารถรับประทานอาหาร หรือว่าอาหารข้างทางในเกาหลีได้ โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องกังวลเลย หากคุณไปประเทศอื่น ส่วนใหญ่คุณอาจจะต้องกังวลว่าจะท้องเสียหรือเปล่า แต่ฉันขอบอกเลยนะ ว่าในเกาหลีใต้น่าจะมีความสะอาดเพียงพอแหละ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะไวโอเลตบอกว่าฉันไม่อยากจะคิดเลย แต่ว่าฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะ ว่าอาหารเนี่ยจะสะอาดหรือเปล่าเนี่ย ส่วนวินค่ะ เข้ามาบอกว่าฉันไม่อยากจะดูเลย ถ้าเกิดว่าจะต้องไปตรวจจริง ๆ อาจจะมีอะไรที่มากกว่าที่เราเห็นภายนอกก็ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดีที่สุดก็แนะนำไปกินตามร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารดีๆหน่อยละกัน แล้วก็มีคนเกาหลีมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าขนาดในสหรัฐอเมริกา ฉันก็ไม่เห็นเลยว่ามีใครจะไปทดสอบ การเข้าทำงาน คุณจะต้องทำความสะอาดก่อนหรือเปล่าล่ะ คุณก็ใช้ไม้กวาดกวาดเศษขยะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่ามาอ้างถึงเกาหลีเลย แล้วก็มีคอมเมนต์ใช้ชื่อว่าจังคูโซนะคะ บอกว่าฉันสังเกตเห็นว่าในญี่ปุ่นก็เป็นแบบนี้นะ ฉันจะต้องแช่มือของฉันก่อน แล้วก็ใส่เจลทำความสะอาด เพื่อให้มือของฉันเนี่ยทำความสะอาดได้อย่างถูกต้อง อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าเจนที่เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่จริงมากๆเลย ฉันไม่อยากคิดเลยนะ ว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาจะไม่ใส่ใจในความสะอาด คนพวกนี้สนใจกันแต่รูปลักษณ์ภายนอกจริงๆ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าวี เธอบอกว่าหลังจากเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีการชำระล้างด้วยน้ำสะอาด แล้วก็จะใช้กระดาษชำระ เพราะฉะนั้นมือของคุณเนี่ยก็จะไม่ได้สัมผัสกับของเสียอยู่แล้วนะ ซึ่งคนเกาหลีเราอะคิดว่าเป็นแบบนั้น ก็เลยไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องมาทำความสะอาดหรือว่าล้างมือไง แล้วก็มีคนมาตอบนะคะ บอกว่าอีคุณสกปรกขนาดนั้นเลยเหรอ หลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จเนี่ยยังไงก็ต้องล้างมือแล้วก็ถูสบู่ด้วยนะ โดยมีผู้มาตอบนะคะ บอกว่าฉันเห็นคนญี่ปุ่นเป็นแบบนั้น ซึ่งนั่นน่ะไม่ใช่คนเกาหลีเลย เพราะว่าคนเกาหลีรักสะอาดมากที่สุดแล้ว อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่ารูรี่บอกว่าสำหรับห้องน้ำผู้หญิงฉันไม่รู้นะ แต่ว่าสำหรับห้องน้ำผู้ชาย คนเกาหลีส่วนใหญ่เขาก็ล้างมือกันนะ และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าฟาริโบเขาบอกว่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าที่เกาหลีเนี่ยเขาจะทำแบบนี้จริงๆ แต่ว่าเท่าที่ฉันเห็นมาเพื่อนของฉันก็เล่าให้ฟังเหมือนกัน ว่าคนเกาหลีเนี่ยเขาไม่ค่อยจะล้างมือกันเท่าไหร่ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าเบลียเซสโพเขาบอกว่าตอนที่ฉันไปเที่ยวเกาหลี ฉันก็เห็นเหมือนกันนะ ว่าคนเกาหลีส่วนใหญ่เขาออกจากห้องน้ำโดยที่ไม่มีใครล้างมือเลย หลังจากที่เขาทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถัดมาค่ะ ใช้ชื่อว่าแอนจิเขาบอกว่าฉันคนหนึ่งแหละที่เคยไปเที่ยวเกาหลี ฉันเป็นคนออสเตรเลียค่ะ และอยากจะบอกว่าระหว่างที่ฉันไปเที่ยวเกาหลีมา 10 วัน ฉันไม่เคยเห็นผู้หญิงเกาหลีล้างมือเลย หลังจากพวกเขาเข้าห้องน้ำในสาธารณะ แม้แต่ในห้าง หรือว่าตามข้างทางก็แล้วแต่แหละ ฉันก็ยังงงเหมือนกันนะ ว่าทัศนคติของคนเกาหลีกับความสะอาดเนี่ยเป็นยังไงกันแน่ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าเมเมดัฟเขาบอกว่าแล้วแบบนี้ห้องนอนเนี่ยเขาจะเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย ถ้าเกิดดูแค่ภายนอกว่ายังสะอาดอยู่ พวกเขาก็คงไม่ทำความสะอาดเลยใช่ไหม อุ้ยดูแล้วฉันรู้สึกว่าที่เกาหลีอ่ะไม่ปลอดภัยเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่ารีคูเขาบอกว่าฉันไม่สามารถจะจินตนาการได้เลย ได้โปรดเถอะไปล้างมือโดยสบู่กันเถอะ เมื่อคุณไปเข้าห้องน้ำสาธารณะ ฉันเชื่อนะว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วในการทำความสะอาดมือของคุณ และถัดมานะคะ เขาบอกว่ามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับเครื่องสำอางในประเทศเกาหลีใต้มากมาย เขาจะเน้นเฉพาะความสวยงามค่ะ แต่ว่าเรื่องความสะอาดเขาอาจจะไม่ได้สอนกันมากมายนัก ถัดมาค่ะใช้ชื่อว่ามิลาพีส เขาบอกว่าฉันคิดว่าการเข้าห้องน้ำและการล้างมือเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาส่วนใหญ่ของผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะ เพราะว่าในห้องน้ำผู้ชายในเกาหลีเนี่ยแทบจะมีสบู่เนี่ยเต็มขวดตลอดเวลาเลย เหมือนกับว่าไม่มีใครแตะสบู่เลยอะถัดมาค่ะใช้ชื่อว่า Fortel เขาบอกว่าเท่าที่ฉันรู้คนเกาหลีทั้งหมดเนี่ยเขาคงจะสนใจเฉพาะรูปลักษณ์ภายนอก แต่ว่าหากพิจารณาถึงความสะอาด เขาคงดูแค่เรื่องผิวเผินเท่านั้นแหละ มีแต่พวกเครื่องสำอางที่เอาไว้ล้างหน้า เขาเน้นรูปลักษณ์ภายนอก เพราะฉะนั้นเรื่องความสะอาดโดยแท้จริง ถ้าพวกเขาไม่ล้างมือก็คงจะแย่มากๆเลยแหละ แล้วก็มีคนมาตอบนะคะ บอกว่าโอ้โหฉันรู้สึกว่ามันน่ารังเกียจจริงๆนะทำไมเขาเนี่ยถึงเป็นประเทศที่แบบเหยียดผิว แต่ว่าไม่มีความสะอาดเลย และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าสโปปี้เขาบอกว่าฉันเคยไปอยู่ในเกาหลี ฉันไปเยี่ยมเพื่อนของฉันอย่างน้อยเนี่ย4ครอบครัวเลยนะ ฉันก็เห็นพวกเขามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ถูกสุขอนามัยดีนะ ดีกว่าครอบครัวของเพื่อนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาซะอีก ฉันคิดว่าคนที่มาทำคอนเทนต์เนี้ยน่าจะหวังผลประโยชน์อะไรสักอย่างแน่ ๆ เลย อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าโมฟี่เขาบอกว่าการที่คนเกาหลีเนี่ยชอบถ่มน้ำลายบนพื้น ฉันขอบอกนะว่าฉันเกลียดจริง ๆ ตอนนั้นฉันไปเที่ยวเกาหลี และนั่นก็เป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายที่ฉันจะไม่ไปเหยียบที่นั่นอีกเลย และเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ